ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะแจนมาที่บ้านค่ะ ก็คือบ้านแจนอยู่ลำปางนั่นเอง เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวลำปางด้วยกัน แล้ววันนี้นะคะแจนก็มากับเพื่อนแจนคนนี้เลย
ไฮ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
ลำน้ำไม่เข้มข้นค่ะ
ลำน้ำไม่เข้มข้นคือ
ลำน้ำจางค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแจนจะพาทุกคนไปเที่ยวลำน้ำจางกันค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าที่นั่นจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะแจนกับเพื่อนก็อยู่ที่ลำน้ำจางนะคะ ซึ่งที่นี่เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราทำด้วยนะคะ ก็คือการพายเรือนะคะ ดูแบบลำน้ำจางอะไรเงี้ย แล้วก็ที่นี่ก็จะมีร้านอาหารสำหรับเด็กด้วย แล้วก็ อ่ามีร้านคาเฟ่นะคะนี่อยู่ด้านหลัง ก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะนะคะ ซึ่งการที่เรามาพายเรืออ่ะกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ก็คือการพายเรือใช่ไหมปาง
ใช่แล้วเราจะมาพายเรือกัน จะตกน้ำหรือเปล่าไม่รู้เด้อ
<laughs> ก็คือการพายเรือที่นี่นะคะ ก็จะตกคนละหนึ่งร้อยบาท ค่าใช้จ่ายคนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น แต่ว่าเราสามารถเล่นได้กี่ชั่วโมงก็ได้เลย
ไม่จำกัดเลยว่าจะเล่นอะไรบ้าง
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเราจะพายเรือไปถึงไหนแล้วเราจะรอดหรือเปล่า
แล้วเราจะกลับขึ้นฝั่งได้กันหรือเปล่า
นะคะ เราอยู่ตรงลำน้ำจาง ซึ่งเดี๋ยวแจนกับเพื่อนเนี่ยจะพายเรือตัวนี้ไป กลัวมากไม่เคยพายเรือครั้งแรกในชีวิตนะคะ
จมแน่
จะจมหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็คือตอนแรกก็จะมีคุณลุงเขาช่วยสอนนะคะ เกี่ยวกับวิธีการพายเรือ อันนี้เขาเรียกว่าพายเรือคายักใช่ปะ
ใช่
อ่า ก็การพายเรือนี่ค่ะ ก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็คุณลุงเขาบอกว่าตรงนี้มีนกเป็ดน้ำด้วย อยู่ตรงโน้นนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะพายเรือกันไป
เย้
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ คนสอนดีมากเลยอ่ะ คุณลุงคะขอบคุณค่ะ
ยังไม่เริ่มเลย
ไปไปลงเรือ
เริ่มพายก่อน
ลงเรือลง
Ooh, there's something about you. Forget all of the rules. The sounds that I see remind me of you. You don't even care. I thought way too long, and I want you back, baby. Ooh, there's something about you. Forget all of the rules. The sounds that I see remind me of you. You don't even care. I thought way too long, and I want you back, baby.
เนี่ย มีน้องนกด้วย ร้อยเดียวก็ฟินได้นะคะ
คือนกเป็ดน้ำนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนวันหยุดนี้นะคะ แล้วก็ได้มาเที่ยวลำปางเนี่ย อย่าลืมแวะมาแถวนี้นะคะ ลำน้ำจาง ก็อยู่ไม่ไกลมากนะคะ ขับรถมาประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลได้นะคะ นี่ ใครว่าลำปางไม่มีที่เที่ยวนะคะ มีที่เที่ยวแล้วนะคะ ตอนนี้หลายที่ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่กลางน้ำนะคะ เมื่อกี้นะคะ เราพายสองคนใช่ไหม ตอนนี้คือเราพายคนเดียวแล้วแบบ ไม่มีใครเลย มีแค่เราคนเดียว
Ooh, there's something about you. Forget all of the rules. The sounds that I see remind me of you.
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาจากฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถอด เอ่อเสื้อชูชีพออกเรียบร้อยแล้ว รู้สึกเหนื่อยและเหนื่อยมากเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่อยากแนะนำให้มาก็คือสถานที่ลำน้ำจางนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมานะคะ ก็สามารถเปิด Google Map ได้นะคะ ก็ขับรถตามทางมาเรื่อยๆนะคะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยถือว่าเงียบสงบเหมือนกัน ก็อยากแนะนำให้มา เพราะว่ามีกิจกรรมให้ทำด้วยทั้งพายเรือ ทั้ง standing board แล้วก็ปั่นจักรยานในน้ำ มีคาเฟ่ มีอาหารให้ได้กินได้ชิมกันด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้นะคะ จะมีเขาเรียกว่าพายเรือในอ่างของเด็กด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ จริงๆแล้วลำปางนะคะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติแบบนี้อีกเยอะแยะมากมาย รอให้ทุกคนได้เข้ามาท่องเที่ยว ได้เข้ามาสัมผัสถึงความเงียบสงบนะคะ ถ้าใครได้แวะเข้ามาลำปาง อย่าลืมแวะเข้ามาที่ลำน้ำจางกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กาดกองต้าจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งกาดกองต้าเนี่ยภาษาเหนือหมายถึงอ่าเป็นตลาดที่อยู่ใกล้ๆกับท่าน้ำนะคะ กาดแปลว่าตลาดกองคือเหมือนแบบเป็นคลองนะคะ ส่วนต้าก็คือท่าน้ำถ้ารวมกันเป็นก็คืออ่าตลาดที่อยู่ใกล้ท่าน้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ากาดกองต้าที่ลำปางมีอะไรขายบ้างค่ะ
กินกินกิน
กินไหม
กิน
เชิญเลยค่ะ ชอบถ้วยไหนคว้าเลยค่ะ
เหมือนไข่ออนเซ็นในเซเว่น
ยำไข่นะคะ
นี่เป็นไข่จากแช่ช้อนใช่ไหม
ยี่สิบบาทเอง
วันนี้เพิ่มน้ำต้มยำน้ำข้นขึ้นมาอีกหนึ่งค่ะ
อันไหนอะ
นี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้อะครับ
อันนั้นคือโฮค่ะ ตัวใหญ่
เอาไม้พายตัดแบ่งสี ชื่อ เสร็จแล้วอ๋อ
กาแฟเชโปกระเทียมพริกไทยน้ำอ้อยลาดลาวจ้อมตักกินให้เจ้า
ขอบคุณค่ะ หัวไชโป๊นะคะ กระเทียม
สีอะไรแบงค์ บอก สีอะไร ใจหน่อย สามบาท เจ้า
มันจะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ จะมีสีน้ำเงิน สีเขียว สีขาว แล้วก็สีเหลืองค่ะ อืม
จริงๆไม่ต้องแบ่งสีก็ได้นะ เรากินยาที่เดียวหมด
อร่อย
แม่โอ้โหน่ากินมาก กินธรรมดาลูก ห้าค่ะ อ๋อ อ๋อบอกว่าก็
ลองดู อิ่มนะแต่อยากลองกิน
บอกบอกบอก
งามแจ่มตา วันนี้มีกาดของข้า ผู้คนแอวกันมากมาย
วันนี้นะคะถือว่าเป็นหนึ่งวันที่สนุกมากๆเลย พาทุกคนนะคะไปเที่ยวลำน้ำจาง ซึ่งไม่คิดมาก่อนเลยนะคะว่าที่ลำปางเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ มีการพายเรือคายักอะไรแบบนี้ มีกิจกรรม adventure ให้ทำแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พาทุกคนมารู้จักกับกองต้าในจังหวัดลำปาง ก็คือถนนคนเดินนั่นเอง ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะคะว่ากาดกองต้าเนี่ย กาดแปลว่าตลาดกองก็คือคลองนะคะ ต้าคือท่าน้ำรวมกันเป็นตลาดที่อยู่ท่าน้ำเองค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจนด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ